หลังก่อนได้ไหมครับข้างหลังก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอกล้องหลักก่อนนะครับ
โอเคครับสวมเลยครับสวมเลยครับ
ค้างไว้นะครับค้างไว้จับมือค้างไว้นะครับ
มองหน้ากันไว้ครับมองหน้ากันไว้หน่อยครับบ่าวสาวมองหน้ากันนิดนึงครับผมพร้อมนะครับตอนนี้มองกล้องครับผมมองกล้องหน่อยนะครับทุกท่านมองกล้องนี้นะครับพร้อมครับ1
มองกล้องนะครับ
2 3ทุกท่านมองกล้องนี้นะครับรูปนะครับจับค้างไว้ก่อนนะครับ
รับไหว้ ครับแล้วก็ถึงเวลาที่ฝ่ายเจ้าสาวสวมแหวนให้กับเจ้าบ่าวนะครับ
ให้ถือออกกันนะครับ เจ้าสาวโชว์กล้องโชว์แหวนให้กล้องหน่อยได้ไหมครับโชว์หน่อยโอเค1 2 3โอเคครับผมเชิญครับ
ช้าๆครับ <laughs> ช้า
มองหน้ากันไว้ก่อนจ้ามองหน้ากันไว้ครับมองหน้ากัน มองหน้ากันก่อนครับผมมองหน้าไว้นะ
ๆยิ้มหวานๆครับ
อันนี้มองกล้องครับผมมองกล้องไว้เลยสวยครับยิ้มหวานหวานครับ ค้างไว้ก่อนนะครับเจ้าสาวพลิกนิดนึงให้เห็นแหวน
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ครับแล้วก็ เชิญญาติผู้ใหญ่นะครับขึ้น